สวัสดีค่ะ วันนี้ทำผัดวุ้นเส้นใส่กุ้งค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ก็มีกระเทียม วุ้นเส้น กุ้งสด ผักกาดขาว แครอท ดอกกระหล่ำ แล้วก็ขึ้นช่ายค่ะ วันนี้ผัดใส่ไข่ด้วยนะคะ ใช้ไข่เป็ด2ฟองค่ะ เริ่มด้วยการแช่วุ้นเส้นให้นิ่มแล้วก็ตัดให้เป็นเส้นสั้นๆค่ะ จะได้ทานง่ายๆ จากนั้นเราก็หั่นผักกาดขาวค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กนะคะ ไม่หั่นชิ้นใหญ่เพราะเราจะผัดค่ะ ใช้ไม่เยอะนะคะ อย่างละนิดละหน่อย เป็นผักที่เหลือๆในตู้เย็นนะคะ ดอกกระหล่ำก็นำมาหั่นค่ะ กะว่าได้อย่างละกำก็พอค่ะ เสร็จแล้วก็หั่นแครอทให้เป็นชิ้นเล็กตามชอบนะคะ ส่วนขึ้นช่ายหั่นเป็นชิ้นยาวหน่อยนะคะ บุบกระเทียมแล้วก็สับเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จากนั้นก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน นำกระเทียมลงไปผัดให้หอมนะคะ ตามด้วยกุ้งสดลงไปผัดค่ะ พอกุ้งเริ่มสุกตอกไข่เป็ดลงไป2ฟองค่ะ ชอบใช้ไข่เป็ดค่ะ เพราะไข่แดงสีสวย คนๆให้ไข่แดงแตก อย่าเพิ่งกลับด้านนะคะ ให้ไข่สุกทีละด้านแล้วค่อยกลับด้านค่ะ น้ำมันน้อยไปเติมอีกสักนิดค่ะ ไข่สุกแล้วกลับอีกด้านขึ้นมาเลยค่ะ ตามด้วยแครอทลงไปผัดค่ะ ผัดแค่ให้แครอทพอสุกนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตักใส่จานพักไว้ค่ะ เติมน้ำมันลงเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปผัดค่ะ ตามด้วยผักกาดและดอกกระหล่ำลงไปเลยค่ะ คนๆ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำตาล เติมซีอิ๊วดำสักหน่อยนะคะ แต่งสีให้สวย เสร็จแล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดให้วุ้นเส้นและผักสุกค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ ผัดต่อให้วุ้นเส้นและผักสุกค่ะ แล้วก็นำกุ้งที่เราผัดไว้เอามาใส่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกเบาๆมือนะคะ ผัดช่วงนี้ใช้ไฟอ่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ผักขึ้นช่ายลงไปค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ให้ขึ้นช่ายหอม ชิมรสนะคะว่าขาดอะไร บ้านนี้ออกกลิ่นหวานนิดนึงก็เติมน้ำตาลลงไปค่ะ ผัดต่อสักครู่พอให้น้ำตาลละลายแล้วก็ปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ